สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เราก็อยู่ในช่องเที่ยวแล้วหลาวPawyเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่านางไม่ยอมอัดวิดีโอนะครับ เพราะว่านี้พักผ่อนแป๊บนึงก่อน ก็เลยเดี๋ยวเราจะมาเป็นช่วงพิเศษแทนนะครับ ผมจะเป็นคนอัดวิดีโอแล้วก็จะพูดบางส่วนเอง
คุณต้องเป็นคนตัดต่อด้วยค่ะ
ไม่เอาหรอกโรงแรมชื่อว่า twin sea มั้ง Twin Sea
อันนี้ก็เป็นอาหารเช้าของทางโรงแรมนะคะ เราก็คือกินแบบรองท้องไปก่อน
กินเหมือนกับอะไรนะ
เนาะ
กินเหมือนกับอะไรนะ
แบบผู้ดี
จริงๆมันเป็นแบบชาวอเมริกันจะไม่กินอาหารเช้า Americano breakfast
เลือก
<laughs> อันนี้เราสามารถเลือกไข่ได้ใช่ไหมตัว
สามารถเลือกจะเอาไข่เจียวหรือจะเอาออมเล็ต ไข่เจียว ไม่ใช่ออมเล็ตหรือไข่ดาว
ก็มันเป็นทั้งตึกเขาไง ตรงนี้ Twin Sea ตรงนี้ก็มีสระว่ายน้ำเล็กด้วย
มีสระว่ายน้ำสองจุด
มีสระว่ายน้ำสองจุด
ก็ ไม่ธรรมดานะโรงแรมเล็กๆแต่มีสระว่ายน้ำสองจุด มีแค่ไม่กี่ห้องเองค่ะ2 4 6 8 10 12ประมาณ15ห้องอยากเอาชุดว่ายน้ำมาจังเลย
แต่ไม่เอามา
ไม่รู้ว่าจะลงน้ำได้ไหม
นี่ตัวประตู ทำเปิดประตูหน่อยเร็ว อะไรนะ
ไม่ได้
อ้าวจริงเหรอ
ไม่ได้เปิด
อ้าวตึง
เอาล็อกจากข้างใน
เอาล็อกข้างใน งั้นก็ทำยืนตรงนั้นดิ ถ่ายรูปหน่อย หนึ่ง สอง สาม วันนี้ทำอะไรมากไม่ได้นะครับ เราจะท้องแล้ว
ห้องก็รกเนาะ
มาถ่ายตอนห้องรก ไม่เป็นไร เราเพิ่งนึกได้ว่าเราจะไม่ยอมทำ เขาเลยมาลองถ่ายให้ นี่นะครับ คือไม่ยอมทำวิดีโอนะครับ แต่ว่าก็ยังทำสตอรี่
ก็เป็น story ทำไมล่ะก็ถ่ายแบบแป๊บเอง แต่วิดีโอนี้พี่โดจะเป็นคนตัดต่อด้วยนะคะ
ไม่ ตอนนี้ซอยลุมพินีก็ยังเงียบอยู่นะครับ เรามาลองแวะในซอยลุมพินีดูไปหาอะไรกิน ไป เราไปหาอะไรกินกัน ใส่ได้นะเพราะว่า มันเหมือนชุดคลุมท้องอยู่ โอเควันนี้เราจะมากินกันที่โกปิเตียมนะครับ นั่งที่เดิมเลย น่าสนใจหลายอย่างอยู่แล้วนะครับตอนนี้เลือกไม่ถูกแล้ว
กุ้งบาซอส กุ้งบาซอสซัมบายนี่ก็อร่อย
ร้านโกปิเตียมอันนี้เรามารอบที่2แล้วนะครับ
ตัวตู้ก็หมูค่ะ
ตอนนี้ครับเราก็สั่งอาหารไปแล้วเนาะแต่เรามารอกันว่าอาหารจะมายังไง มีขนมแปลกๆเยอะเลย มาแล้วแก้วเติบ
มีโอเอ๋ ให้ด้วย
ๆดุกดิกมากเลยอ่ะมันคืออะไรนะ
โอเอ๋ว
โอเอ๋ว
อ่ะ แล้วก็มีลาบวัว
นี่ผมต้องกินยังไงครับเนี่ย
ยิงไปเลย
เทลงไปเลยเหรอ
อันนี้มีใส่มาแล้ว อ๋อใส่มาแล้วอันนี้คือเติมได้ใช่ไหม
อ๋อ เอามาเป็นคู่กันอย่างนี้ใช่ไหมก็คือเหมือนน้ำอัดลม แต่มีไอติมอยู่ข้างบนมีคนแอบรักไอติมเราแล้ว
คือวานิลา
มาดูกันว่ามีอะไรกินบ้างอันนี้ของตัวอะไร
เป็นหมูผัดสับปะรด ก็มากับไข่เจียว เนี่ยค่ะ เออ กินไหมเนี่ย
ไม่รู้
<laughs> แต่ถ้าใครมาที่นี่นะคะก็มากินร้านนี้ก็ได้เพราะว่าเขาก็จะมีทุกอย่างตั้งแต่ อาหารขนมเครื่องดื่ม อะไรซึ่งมันก็มีความเป็นอาหารภูเก็ตเนาะแล้วก็มีความเป็นฟิวชั่น ก็เป็นตัวเลือกที่ดี